แพรวเพลินเพลิน ช่องชีวิตสาวไทยในประเทศเบลเยียม ความเป็นอยู่และเกร็ดการใช้ชีวิตในต่างแดน อย่าลืมกด subscribe ไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรวจะพาเพื่อนๆขึ้นเรือจากเมือง Helsinki ประเทศฟินแลนด์ ไปเมือง Tallin ประเทศเอสโตเนียกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดินทางได้สะดวกปลอดภัยง่ายดายยังไงบ้าง แล้วก็มีสรุปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ
ตกใจตัวเอง กำลังจะขึ้นเรือไป Tallin ค่ะ ทำไมมัน feel เหมือนจะขึ้นไททานิกก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นเรือใหญ่มากไง ไม่เคยขึ้นเรือใหญ่ขนาดนี้เป็น cruise อะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ นี่ดูดิ แค่ข้ามฝั่งไปอีกประเทศหนึ่ง ข้ามฝั่งแบบสองชั่วโมงครึ่งอะแต่เรือใหญ่มากอย่างกับเรือออกมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศก่อนขึ้นเรือ แนะนำว่าจากหน้าตั๋วนะ ถ้าบอกว่าเรือออกเมื่อไหร่ให้มาถึงก่อน ที่เวลาเรือจะออกเนี่ย ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพราะว่าจริงๆเกตเขาปิด ยี่สิบ นาทีก่อนหน้าเวลาเรือออกนะคะทุกคน
เข้าใจแล้วทำไมคนถึงรีบเข้ามากันจังเลยขึ้นเรือ เขาก็จะมาหาที่จับจองที่นั่งกันนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ดริงก์เนี่ย มันก็จะหาโต๊ะยากหน่อย เนาะตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามันเต็มยังไงนะ เพราะว่ามันก็โล่งๆอ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวลองดู นี่เดี๋ยวเราจะนั่งข้างหน้าเรือเลยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวขอไปแจมกับคนนี้ จ้าไปไปในเรือมีหลายอย่างนะคะ เล่นเกมก็มี ของสำหรับเด็กเล่นก็มี บาร์ก็มี duty free ก็มี นี่ดูดิ เป็นงานมากจ้ะ มานั่งเล่นเกมกัน อุ้ยเดี๋ยวฉันมานั่งตรงนี้ดีกว่า ว้าววิวตรงนี้สวย นี่วิวของเราจากบนเรือนะคะ ถ้ามาเร็วก็หาที่จับจองได้หาวิวสวยๆ ส่วนนี้กำลังจะมีเรืออีกลำอยู่ข้างๆ ดูดิมันใหญ่มากอ่ะ คือนี่จะแค่ข้ามอีกประเทศหนึ่งใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะ ทำให้เรานึกถึงเรือที่นั่งจากสุราษฎร์ไป อะไรล่ะ เกาะสมุยเกาะพะงัน คือแบบ พูดได้ไหมอะ อยากให้ปรับปรุงนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ต้องใหญ่โตหรูหราขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อย
ส่วนตอนนี้นะคะแพรวก็จะพามาเดินดูรอบๆกันนะคะว่าในชั้นนี้เนี่ยที่เข้ามาจากทางเข้าเรือเลยเนี่ยมีทั้ง game room มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งบาร์ไว้ดื่ม มีโซนที่เด็กๆเล่นได้นะคะ นี่ก็เป็นแผนที่ของทั้งเรือเลย สิบ ชั้นว่ามีอะไรบ้าง
ไปดูคลับกันไหม ว่าเป็นยังไง เหม็นอะ <laughs> อ่าก็อารมณ์เหมือนไนท์คลับ มี เล่น อะไรนะพนันได้นิดหน่อย แล้วก็มี game room นะคะ แต่ว่าที่เราอยากจะไปจริงๆ คือเราอยากจะไปที่ ร้านขายของนี่เห็นไหม game room นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปที่ World Shopping Shopping World นะนี่ อันนี้ชั้นเจ็ด ของ Viking Line ชั้นเจ็ดก็จะเป็น Shopping Club Game ถ้าเป็นชั้นแปดก็เป็นร้านอาหาร Coffee Wine Family Zone นะคะนี่ถึงแล้ว Duty Free ที่นี่เดี๋ยวจะมาดูกันว่า Duty Free ที่นี่น่าซื้อไหมนะจ๊ะ
และแล้วก็มาถึงส่วนของ Duty Free นะคะ ตอนแรกคาดหวังไว้เยอะกว่านี้ แต่ก็ก็มีของครบนะคะ ทุกประเภทน้ำหอม เครื่องดื่ม เอ่อ เครื่องสำอางใดๆก็มีครบนะคะ แต่ว่าสำหรับ ราคาเนี่ยลองเช็คกันดูนะกันนะคะ สำหรับแพรวเนี่ยคิดว่าปกติเวลามันลดราคามันถูกกว่านี้ ก็เลยไม่ได้ซื้อ ส่วนตอนนี้ก็จะพาไปดูในส่วนอื่นนะคะ ในชั้นที่เป็นที่พักในภายในเรือบ้างนะคะ ถึงแม้จะเป็นการเดินทางระยะสั้น แต่เขาก็มีห้องพักไว้ให้บริการเช่นกันนะคะ
พามาดูฝั่งห้องพักบ้างนะคะ อันนี้ชั้นนี้จะเป็นห้องพักทั้งหมดเลย ก็จะเป็นห้องห้องแบบนี้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มีหลายห้องมากเลยนะ ไม่ได้เข้าไปดูในห้องนะคะ เพราะเราไม่ได้มีห้อง เออ ก็เลยพามาดูบรรยากาศเฉยๆว่าเนี่ยทั้งหมด ห้องพักในเรือมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยมาด้วยแหละ เผื่อมีใครอยากรู้เหมือนกัน นะ นี่ นี่คือแผนที่ มีทั้งหมด สิบ ชั้น ชั้นบนเป็นดาดฟ้า ชั้นเก้าก็เป็นดาดฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ปิดเพราะว่ามีฝนตก ชั้นแปดจะเป็นชั้นที่มี ร้านอาหาร บุฟเฟ่ โซนเด็ก ที่ไว้เล่นได้เด็กๆเลยนะคะ ส่วนชั้นเจ็ดจะเน้นเป็นพวกร้านดิวตี้ฟรีทั้งเหล้าบุหรี่ เครื่องสำอางน้ำหอมอะไรเงี้ยซื้อได้ที่นั่นนะคะ ส่วนราคาแล้วแต่เช็คกันมานะ เพราะว่าส่วนตัวเช็คแล้วรู้สึกว่าซื้อได้ถูกกว่านี้ที่ในร้านทั่วไป นะ โดยเฉพาะอย่างนี้ช่วงที่มันมีเซลล์ แล้วก็เจอชั้นเจ็ด นอกจากนั้นก็จะมี Dance Club มี Game Center มีคาสิโน นะคะ ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหกที่เป็น ที่อยู่ของคนนะคะ ส่วนชั้นห้าก็จะเป็นเรือ คนรถที่ข้ามขึ้นมา ชั้นสี่ ชั้นสามก็เป็นพวกคาร์โก้นะคะ เรียบร้อย
ทาดา ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือที่เมือง Tallin แล้วนะคะ การเดินทาง สอง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่ได้น่าเบื่อเลย เพราะมันมีหลายอย่างให้ทำนะคะ แล้วก็สะดวกสบายปลอดภัยมากเลย สำหรับถ้าเกิดใครมาช่วงเทศกาลเนี่ยอาจจะหาที่นั่งได้ยากหน่อยนะคะ อาจจะนั่งต้องนั่งตามพื้นใดๆก็ตาม แต่ก็มีทริคให้นิดนึงว่าสามารถจับจองก่อนขึ้นเรือนะตอน booking เลยเนี่ย จองทานอาหารไว้ได้ที่ร้านอาหาร เราก็จะมีที่นั่งได้ตอนนั้นนะคะ อาหาร ราคาอาหารประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรนะคะ ถ้าไงขอให้เดินทางให้สนุกนะคะ